ผมอยากมีสัญลักษณ์มือบ้างนะครับ เห็น อ่าอะไรนะ Slot Machine ทำงี้ใช่ไหมโลโมทำงี้ thirty Second ทำงี้ สแตมทำไงดีครับ ทำงี้เลยเหรอฮะ คลินิกทำไง อ่าสแตมทำไง โอ้ไม่มีใครออกแบบให้ผมได้เลยนะ ทำไงครับ อย่างนี้มันพุซซี่แล้วอย่างเงี้ยไม่ใช่ละอุ้ยทำไมทุกคนเงียบขนาดนี้ โอเคโอเค ตรงนี้เราสามารถเข้ามาได้จริงๆนะครับถ้าถ้าให้ผมพูดจริงๆแล้วคือไม่ได้มีการยาฆ่าแมลงอ่ะหนูหนูเข้ามานั่งตรงนี้คนเดียวก่อน เร็ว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 เป็นตัวอย่างให้แก่เยาวชนครับนะครับอ่ะปรบมือให้สามคนนี้นะครับ สามารถเข้ามาในโซนของยาฆ่าแมลงได้นะครับ ไม่ตายเลยนะครับตอนนี้ยังไม่ตายนะครับโอเคครับโอเคครับเติมเต็มครับผมเต็มครับเราถ่ายรูปลงไปรู้สึกว่าคนเยอะไปหมดเลยนะฮะ โอเคโอเคโอ้โหน่ารักมากครับไม่บังคนที่นั่งอยู่นะครับ โอเคเพลงต่อไปเหมือนเดิมครับใครเอามือถือเข้ามาบ้างครับวันนี้ ดนตรีต้องมาดนตรีต้องปรึ้งปรึ้งนิดหนึ่งอ่าใครมีมือถือบ้างครับวันนี้ ใครมีมือถือแล้วแบตเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีไหมฮะเช็คแบตก่อนครับใครแบตอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิน พูดอะไรวะใครบัตรใครใครแบตมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอให้ยกมือถือขึ้นมา เยี่ยมมากครับยกมือถือแล้วเราเปิดแฟลชครับเปิดแฟลชเปิดแฟลชเปิดแฟลชขอทีมงานช่วยดับไฟตัวนี้แป๊บนึงนะครับเราอยากดูแฟลชจากคนดูครับมาแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากองขึ้นครับกองขึ้นครับ เปิดแฟลชครับพี่ เดี๋ยวซ้อมปิดไม่อนุมัตินะครับ ทุกคนเปิดแฟลชโอเคมาแล้วมาแล้วข้างหลังผู้สื่อข่าวครับ เปิดกล้องเยี่ยมมากเปิดไฟกล้องเยี่ยมมาก โบกไปซ้ายขวา สวยงาม เอ้ามาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย เอ้ามาแล้วเว้ย มองนานแล้วนะเว้ยเธอก็ไม่เงยหน้าขึ้นมาโบกมือไปซ้ายขวาสวยงามหิ่งห้อยของเราโอ้หนึ่งสองสามโบกเต้นขึ้นไป สวยงามมากครับต้นต้นจากสครับเก็บภาพด้วยครับ เพลงต่อไปนี้มีชื่อว่า โอ้ สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่าอ่าดับไฟแล้วเดี๋ยวแบตหมดหาทางคุ้นๆครับผมมองคุณยังไม่ค่อยชัดเงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมอง ยิ่งนักสักวินาทีอยากเห็นหน้ามือเปล่าแต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มาก้มหน้าก้มตาและในนิ้วมือลงเรื่องนั้นยิ้มหัว เดียวข้างมองข้างล่างจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถาสองมือจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาเรื่องน้อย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 รักที่เกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ ไม่ใช่มองจอ ขอไฟอีกทีครับขอไฟอีกทีเราทำบรรยากาศไปในผับเทคครับผับเทคเอาไฟหมุนไปตรงนี้ครับ บรรยากาศมึนงง มึนงงตามองแฟดครับตามองแฟด งั้นเอาเป็นว่าถ้ากระถาผมไม่สำเร็จสารรูปอย่างผมไม่สำเร็จไม่สำคัญ สารภาพก็แค่สมวันที่คิดว่ารักแท้ก็เริ่มมองตามมาสมการก็สมการ Something in my eye ต้องน่าค้นหาก็สมการที่ข้างกายสมการกับ x y แค่สองทีกันลดที่หาไม่มี x ได้ก็นอกเรื่องไปตั้งไกลเรื่องทำเป็นทะลึ่งทำคิดไม่ถึงจริงๆขี้อายก็คุยกันแล้วพี่ชายน่ารักอย่างคุณใครเป็นแฟนก็คงกลุ้มตายก็จีบกันวุ่นวายตะลึงตะลึงตึงตะลึงตะลึงตึงเป็นไทม์ไลน์อนาคตแต่ไร้ไกลตัวแค่ แต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและในนิ้วมือลงเรื่องนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวเลี้ยวขึ้นมองข้างล่างจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถาสองมือโอ้เธอเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาเรื่องน้อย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 รักที่เกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ ว้าว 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 สุดท้ายแล้วโอ้เธอเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อยโอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาเรื่องน้อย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 รักที่เกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ ไม่ใช่มองจอ